บ้านของไคเตอร์นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจนนะคะเมนูปูค่ะ
จังหวะสุดๆเลย
วันนี้โอ้กินปูป้าเจนกินปูวันนี้
มามา
มันกันวะ
เมนูปู
กินทางกันเนาะ
มีปูผัดผงกะหรี่
นี่เอวหายหน่อย
แล้วก็มีปูนึ่งแล้วก็น้ำพริก
ขึ้นไป
ไม่ถูกจ้าไม่ถูก
แซ่บๆนะคะนี่ นะ
เรียกมันไม่น่าจะ
นี่ อันนี้เหรอคะโอ้ป้าเจนพาเพลินค่ะ วันนี้กินเมนูปูนะคะโอ้ปู
เดี๋ยวเรานัดลง
ผัดผงกะหรี่
แม่หกหมดแล้วหกหมดแล้วแม่
โอ้
น้ำมันหกหมดแล้ว
กูยังไม่ตาย
ยังไม่ตายปูยังไม่ตายดิ้นได้เลยค่ะโอ้ป้าเจนพาเพลินวันนี้กินเมนูปูโทษทีโทษที
พักเก่าเจ้าทั้งเหรอ พักเก่าเจ้าทั้งสองเนี่ย
นี่กินปู
อ่า
ปูอะไรดีอ่ะปูม้า
วันนี้มันใส่พริกกันนี่นะเนาะ
ปูทะเล
ใส่ดิ
ใส่พริกเอาน้ำมันใส่เนาะ
กินแบบอร่อยอร่อยนะคะป้าเจนพาเพลินนะคะวันนี้
เอาขอน้ำปูอ่ะ
กินปู
เดี๋ยวน้ำปู
มี
เพชรเพชรนั่นเพชร
ปูอันนี้อีก
นี่มันใส่พริกกันนะเคย
มีพริกเผาอินไง
แน่วันนี้ป้าเจนพาเพลินกินปูค่ะ มากินด้วยกันไหมคะวันนี้กินแบบอร่อยอร่อยนะคะ
ปูแล้วปู
วันนี้ที่บ้านทำเมนูปูนะคะ
ปูใส่เนาะ เนี่ย
เนี่ยวันนี้เหรอคะวันที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้วันที่29
ไปเนี่ยแม่คุณอ่ะ ไปเนี่ยแม่คุณอ่ะ
เดือนมีนาคม 2564ค่ะป้าเจนเลี้ยงลูกหลานที่บ้านนะคะ ลูกๆหลานๆทุกคนมาร่วมกันโอ้อย่าถ่ายลูกๆหลานๆจังเลย
ป้าในหม้อมีอยู่ไหมปูนี่
มีอยู่
แต่ป้าเจนเอาออกป้าเจนคนเดียวก็พอเมนู
ไม่จะเอาน้ำให้ลูกมีอยู่
เอาน้ำนี่ไม่มีละ
ปูเมนูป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 ู
เดี๋ยวดู
ไปดูสิไปดูสิ
ปู
ดีเจภูมิดีเจ
ป๊าป๊าไม่แน่ใจ
นะคะ
ภูมิมันกินซาซิมิปู
มีอะไรน้ำ
โอเคนะคะ
มันกินได้ไงวะเนาะ
ฮะ
ป้าเจนกินแบบอร่อยอร่อยนะคะ
ข้าวเลย ข้าวอยู่ไหน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะคิดถึงทุกคนนะคะ
โมแก่นเลย
ฝากยิ้ม
ฮะ
กินหน่อยมึงมือ
ให้
มีอันกีบมีอ๋อ
น่ารักเหมือนเดิมค่ะ
อยู่
มาดิ